สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นกระเป๋ารหัส MA ศูนย์หกสี่ อี พี นี้เป็น อี พี สาม เราจะมาถักดอกสามเหลี่ยม อันนี้สองดอกแล้วเอาไปต่อกับดอกสี่เหลี่ยม คลิปนี้นะคะจะต่อเนื่องกับ อี พี สอง นะ วิธีการถักตรงนี้คุณดูที่ อี พี สอง ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็น อี พี สาม ลักษณะของดอกนะคะ ดอกจะเป็นดอกสามเหลี่ยม โดยที่ตอนที่เริ่ม ถ้าเป็นดอกสี่เหลี่ยมมันจะเริ่มทั้งหมดสิบสองหลัก ดอกสามเหลี่ยมนะคะจำนวนหลักที่เริ่ม สอง สี่ หก แปด แล้วก็เก้า เราเริ่มเก้าหลักค่ะ วิธีถักตอนเริ่มนะคะ เราจะคล้องไหมเหมือนกับตอนที่เราถักวงกลม แต่จำนวนหลักจะขึ้นแค่เก้าหลัก วงกลมมันจะขึ้นสิบสอง คล้องไหมเป็นเลขหกกลับด้าน ยังไม่ต้องรูดนะคะ ดึงห่วงเข้ามา แล้วถักโซ่สี่ โซ่สี่จะแทน double crochet แล้วก็โซ่หนึ่ง พอเราได้โซ่สี่เสร็จแล้วนะ พันหัวเข็ม ถัก double crochet โซ่นับเป็นหลักที่หนึ่ง อันนี้เป็นหลักที่สอง คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ถัก double crochet โซ่หนึ่งค่ะ ลงไปในช่อง การถักดอกสามเหลี่ยมจะเป็นการถักพลิกกลับไปมา แต่การถักดอกสี่เหลี่ยมจะเป็นการถักวนวงกลม ลายจะเหมือนกันนะคะ ตอนเริ่มแต่จำนวนขาไม่เท่ากัน เราต้องนับให้ดีค่ะ สอง สี่ ห้า ดอกที่หก โซ่หนึ่งนะคะ ไป กีบที่เจ็ด กีบที่แปด เราจะถักแค่เก้า สอง สี่ หก แปด เก้า ห่วงที่เก้านะ เรารูด รูดเสร็จแล้วถักหลักที่เก้า งานจะได้แบบนี้ เราจะถักวนกลับนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วเราหมุนกลับ เราจะดึงนะคะ ดึงตัวนี้สูงขึ้นมา เราจะเริ่มกลีบตรงนี้เลย ดึง หนึ่ง สอง สาม ถูกขั้นด้วยโซ่ สาม พันหัวเข็ม ดึงกลีบค่ะ สอง สาม รวบ แล้วเราก็ถักโซ่สาม จำนวนกลีบที่ถัก สอง สี่ หก แล้วก็แปด เราจะได้ออกมาทั้งหมดแปดกลีบ กลีบสุดท้ายนะคะ กลีบที่แปดจะอยู่ตรงนี้ ช่องนี้พอดี เราขึ้นเก้านะคะ กลีบที่ได้จะได้แปด ดึงค่ะ ดึงสาม รวบแล้วเราก็ถักโซ่ หมุนกลับ พอเราหมุนกลับมา มันจะเป็นครึ่งหนึ่งของดอกใหญ่ตัวนี้นะคะ เราจะต้องเริ่มเป็นโซ่เจ็ด โซ่ห้าสองช่อง โซ่เจ็ด ห้าสองช่อง แล้วตรงนี้เป็นโซ่เจ็ดค่ะ พอเราหมุนกลับมานะ เราต้องถักโซ่เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด ถักโซ่เจ็ดค่ะ ซิงเกิลลงตรงนี้ ตรงมุม ต่อไปโซ่ห้า ซิงเกิล โซ่ห้าซิงเกิล สองช่อง ตรงนี้จะไม่มี pattern ให้ดูนะคะ pattern จะมีแค่ดอกที่เป็นดอกเต็มดอกสี่เหลี่ยม ห้า หก แล้วก็เจ็ด โซ่เจ็ดซิงเกิลจะอยู่ตรงกลาง ต่อไปโซ่ห้าซิงเกิลค่ะ สองช่อง โซ่ห้า ซิงเกิล งานจะจบด้วยโซ่เจ็ดพอดี สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด จบตรงนี้พอดีค่ะ single crochet งานออกมาจะได้เป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยม โซ่เจ็ด โซ่ห้า โซ่ห้า โซ่เจ็ด โซ่ห้า สอง แล้วก็โซ่เจ็ด ต่อไปเราจะถักแถวสุดท้ายแล้วต่อดอกกับดอกสี่เหลี่ยม แถวสุดท้ายนะคะ มันจะถูกลดกลีบ เราถักโซ่หนึ่งแล้วหมุนกลับ พอเราหมุนกลับมา เราถัก single crochet หรือ X หรือคอทอ ทั้งหมด หกตัว สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก มันจะเชื่อมต่อกับดอกสี่เหลี่ยม ตรงปุ่มนะคะ ปุ่มตรงนี้เป็นโซ่สาม เพราะฉะนั้นเราถักโซ่หนึ่ง เวลาต่อดอก อันนี้เป็นด้านโชว์งาน เราจับด้านที่ไม่โชว์งานประกบ แล้วแทงด้านหลัง ดอกสี่เหลี่ยมอยู่ด้านล่าง เชื่อมต่อตรงปุ่ม แทงดึงผ่าน ถักโซ่หนึ่ง แล้วเรากลับมาจับงานเรา แทงทะแยง ดึง ผ่านออกมา พอดึงตรงนี้ผ่านออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราถักลายปกติเราคือ double crochet หกตัว กลีบมันก็ถูกลดนะคะ การลดกลีบโดยการที่ถักเป็น single crochet ตัวที่สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ดันหัวเข็มยาวๆจะทำให้ถักง่ายสำหรับไหมเส้นใหญ่ เราถัก single crochet ก่อน อันนี้งานที่เราถักอยู่นะสามเหลี่ยม ต่อไปเป็นโซ่ห้า เราก็ถักโซ่สอง พอโซ่สองเสร็จแล้วประกบงาน เราจะเห็นจุดที่เชื่อมต่อคือจุดนี้ แทงดึงผ่านออกมานะคะ แล้วถักโซ่สอง นับโซ่รวมกันตรงนี้จะเป็นโซ่ห้า ตัวที่สามจะเป็นตัวดึงผ่าน วนกลับมาถักงานเราด้วยการถักซิงเกิล เชื่อมต่อกลีบที่สอง ถัก double crochet ก่อนค่ะ หกหลัก ตัวที่หก พอเราได้กลีบตรงนี้เสร็จแล้วนะ เชื่อมต่อด้วยการถักโซ่สาม เราก็ถักโซ่หนึ่ง ประกบงานติดกันแบบนี้เราจะเห็นจุดเชื่อมต่อ แทงค่ะ พอเราแทงเสร็จแล้วเราดึงผ่าน เป็นโซ่ตัวที่สอง ถักอีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่สาม เชื่อมต่อด้วยปุ่ม เราต้องถักปุ่ม แทงดึง ดันยาว ดึงผ่าน แล้วเราก็ถักกลีบ กลีบก็จะเป็นการถัก double crochet มันจะเชื่อมต่อแค่ด้านเดียว ด้านที่ไม่ถูกเชื่อมต่อ เราถักของเราปกติ เราจะถักหนึ่งด้านออกมาแบบนี้นะ โดยที่ไม่ถูกต่อ ตรงนี้มีปุ่ม จะเริ่มต่อฝั่งทางนี้ค่ะ พอเราถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้ว จุดที่ต่อคือตรงนี้ จับงานหงายขึ้นมา แทงดึง ผ่าน โซ่หนึ่ง แล้วทำปุ่ม หลังจากนั้นถักเชื่อมต่อเหมือนเดิม ตอนที่เราจะต่อดอกที่สองนะคะ วางงานให้ดีนะ ทั้งหมดหกตัว ตัวที่ห้า แล้วก็ตัวที่หก ตรงนี้เราก็ถักซิงเกิล พอถักซิงเกิลเสร็จแล้วมันเชื่อมต่อโซ่ห้า เราก็ถักโซ่สอง หันงานชนกันแทงดึงผ่าน โซ่สอง วนกลับมาถักซิงเกิล แล้วเราก็ถักกลีบ กลีบที่เราถักตรงนี้จะเป็น double crochet ทั้งหมดหกตัว ถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วเชื่อมต่อจุดนี้ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราแทงไปที่จุดเชื่อม ดึงดันหัวเข็มยาวแล้วดึงผ่าน ถักโซ่หนึ่ง งานที่เราถักอยู่อย่าลืมทำปุ่ม ตอนที่จบงานมันไม่ลงมา วิธีทำให้งานลงก็ถักโซ่สอง แล้วถักเป็น single crochet นับตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ถ้าเราถักห้าตัวแล้วมันมาถึงตรงนี้แล้วมันแน่นนะคะ เราก็จบที่ห้าตัว อยู่ที่แรงมือเราค่ะ ตรงนี้วิธีล็อกโซ่ เราดึงห่วงออกมา เก็บเศษให้หมดนะคะ วิธีเก็บเศษ จะเก็บจุดนี้ให้ดู เก็บเหมือนกันทั้งหมดนะคะ ลายมันยังไม่เชื่อมต่อ วิธีจบเพื่อให้ลายเชื่อมต่อ เราใช้เข็มปัก cross stitch ค่ะ แทงลงไปที่งานที่อยู่ใกล้กัน เพื่อให้ลายมันเชื่อมต่อแบบนี้ อันนี้จบโดยการที่เชื่อมต่อลาย แล้วเราก็ดึงไหมไปข้างหลัง พอดึงไหมไปข้างหลังเสร็จแล้วนะคะ เราซ่อน ล็อกปมเพื่อไม่ให้มันหลุด เอานิ้วโป้งกด แล้วดึง การเก็บไหมนะ ใช้เข็มปัก cross stitch เก็บงานจะเนียน หลังจากนั้นเราก็ซ่อนปลาย ให้เศษไหมหายเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ตัด ตรงไหนที่มีเศษเก็บให้หมด เราจะได้เป็นฝากระเป๋าออกมา หลังจากที่ได้ฝากระเป๋าแบบนี้แล้วนะ เราวัดความกว้างอีกครั้งหนึ่ง จากมุมนี้มาถึงมุมนี้เราได้ความกว้างเท่าไหร่ ความกว้างตรงนี้เราจะเอาไปคำนวณตอนที่เราเริ่มถักตัวกระเป๋า ตัวกระเป๋าจะถักที่ อี พี ต่อไปนะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ผังลาย ลำดับการถักคุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ